กดปึ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้อง Ozone OK แล้วนะคะ วันนี้น้อง Ozone OK นะคะ จะมาคีบตุ๊กตาเท่บิ๊กซีเซ็นทรัลชลบุรีไปคีบกัน เอานี้ไหม
แล้วแต่เลยค่ะ ไปกัน โอ้ยโดนโดนโดนขอโทษค่ะ กดปึ๊บ
เอาอีกตัวแล้วกัน
โอเค
อุ้ยได้ตัวนี้
เอ้ย เก่งมาก
เหรียญเดียวได้เลยนะคะ
ใช่ เก่งมาก เก้าวิแล้วเก้าวิแล้วแปดวิเจ็ดหก
สามสองกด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 
โห
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรกัน
อย่างน้อยได้หนึ่งตัวแล้ว
แล้วต่อไปตาพ่อนะคะทุกคน
ต่อไปเป็นตา
คุณปั๊มนะคะ
พ่อเอง
แต่ว่า
พ่อจะเอาแช่แด
ได้ได้ตัวนี้
ตัวนี้นะตัวนี้
อ่าฮะ
ถ้าคีบถ้าคีบเข้าเหลี่ยมแขนเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์นะ
ที่นี่ขายแข็งมาก
โอ้โห
เหรียญเก้าสิบบาท
แค่ทำอย่าให้มันลงไอ้ตรงนี้ก็พอ ลงเลยไหม
เอาเลยรออะไรเรา
เอาเลยป่ะ สัญญาทะเลนะสัญญาทะเล
เอาโซนโอเคนะ
เอายัง
โอเค โอเค
หนึ่งสอง
โอ้ย อ่าเหลืออีกเหรียญนึง
เอาไป เอาไปดูไอโซนไอโซนนะโซนเอาไหน
นี่ชินจังก็มี
เออชินจังไหม
เออเอาเลย
เอาเลย
จริงจังปลาเนี่ย
เอาชินจังปลา
เออเอาใกล้ๆ
ปลาม่วง
เฮ้ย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 มีสิทธินะ มีสิทธินะ อย่าลืมนะครับ
มาเดี๋ยวพี่
ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
มาเดี๋ยวพี่ขอกดให้
โอเซโอโคนเอ้ยไม่ใช่โอโซโอเคเฮ้ยไม่ใช่โอเซโอโซนเฮ้ยไม่ใช่ Ozone OK ด้วยนะครับ
โห
โอ้ยแต่อย่างน้อยก็
แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ตัวหนึ่งนะคะทุกคน
โอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ
อ่า
Ozone OK ด้วยนะสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
นี่
เยเล่เฮ้เฮ้โอะปอปอ